พระนัดดาในรัชกาลที่ 4 พระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นเทววงศ์วโรทัย มหาอมาตย์เอก พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นเทววงศ์วโรทัย เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ประสูติแต่หม่อมระม้ายเทวกุล ณ อยุธยา พระนามเดิมหม่อมเจ้าไตรทศประพันธ์เทวกุล ประสูติเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2426 ในปี พ.ศ. 2457 ถึง พ.ศ. 2461 ทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำราชอาณาจักรเดนมาร์ก และดำรงตำแหน่งอัครราชทูตประจำประเทศเยอรมนี ในระหว่างปี พ.ศ. 2456 ถึง พ.ศ. 2460 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2465 โปรดให้สถาปนาเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าไตรทศประพันธ์ เมื่อพระบิดาซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศสิ้นพระชนม์ลง จึงได้รับโปรดเกล้าให้เป็นผู้แทนเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2466 ได้รับพระราชทานตราบัวแก้วประจำตำแหน่งเสนาบดีเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม แล้วได้รับโปรดเกล้าให้ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2466 ต่อมาในวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2472 ได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นเทววงศ์วโรทัย ทรงศักดินา 11,000 และได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเป็นอภิรัฐมนตรีในวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2474 เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2462 ทรงเป็นผู้แทนสยามลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายส์ ครั้งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ร่วมกับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจรูญศักดิ์กฤดากร และพ้นจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวง หลังจากเกิดการปฏิวัติสยาม พ.ศ. 2475 ต่อมาในปี พ.ศ. 2485 ประชวรด้วยโรคไข้จับสั่นจนสิ้นพระชนม์ด้วยพระโรคเส้นพระโลหิตในพระมัทลุงแตก เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2486 รวมพระชันษา 59 ปี ได้รับพระราชทานเพลิงพระศพ ณ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร เมื่อวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2486 พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นเทววงศ์วโรทัย เสกสมรสกับหม่อมเพี้ยนเทวกุล ณ อยุธยา มีโอรสธิดา 12 คนคือ หม่อมราชวงศ์พันทิพย์เทวกุล หม่อมราชวงศ์ทวยเทพเทวกุล หม่อมราชวงศ์เทวไทยเทวกุล หม่อมราชวงศ์จันทรรัตน์เทวกุล หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุล หม่อมราชวงศ์เฉลิมวิมานเทวกุล หม่อมราชวงศ์จิตรคุปต์เทวกุล หม่อมราชวงศ์ศุภกานต์เทวกุล หม่อมราชวงศ์ยันเทพเทวกุล หม่อมราชวงศ์พลัทธาตรีทศเทวกุล หม่อมราชวงศ์ฉันทัตตรีทศเทวกุล และหม่อมราชวงศ์พัฒนาตรีทศเทวกุล